This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ ภาวะไรตี้ และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ ช่วง ห้าสิบ ปีมานี้นะคะ เราจะพบกันค่ะว่า อัตราการเกิดทั่วโลกเลยเนี่ย ลดลงไปมากกว่าครึ่ง มันมีข้อมูลจากกองประชากรแห่งสหประชาชาตินะคะ เขามีการยืนยันว่าการที่คนเราเนี่ยค่ะ มีการศึกษาที่สูงขึ้น มันส่งผลต่อวิธีคิด แล้วก็มีการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการคุมกำเนิดมากขึ้นด้วย รวมไปถึงแนวคิดเกี่ยวกับบรรทัดฐานทางสังคมนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไป แล้วทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ มันก็มีการส่งผลต่อภาวะการเจริญพันธุ์ของผู้หญิงสักคนหนึ่งค่ะ นอกจากนั้นนะคะ มันยังมีงานวิจัยของ Pew Research Center ค่ะ เขาแสดงให้เห็นค่ะว่าการศึกษานะคะของแต่ละ เจเนอเรชัน มันมีผลในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเอาผู้หญิงนะคะในช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด ปีนะคะ จากคนแต่ละยุคนะคะ หรือว่าในแต่ละ เจเนอเรชัน ที่เคยอายุ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด เนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะคะ จะเห็นได้ว่าผู้หญิงในยุค Silent Generation นะคะ หรือว่าคนที่เคยมีอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ปีนะคะ เมื่อปี หนึ่งเก้าหกแปด กับผู้หญิงใน Generation Millennial นะคะ ซึ่งก็คือเป็นผู้หญิงที่อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ปีในปัจจุบันเราเนี่ยแหละค่ะ เอาสองกลุ่มเนี้ยมาเปรียบเทียบกันนะคะ ก็จะพบว่าผู้หญิง Millennial Generation เนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีการศึกษาหรือว่าจบปริญญาตรีเนี่ยสูงกว่าผู้หญิงในยุค Silent Generation ถึง สี่ เท่า การศึกษานี้นะคะมันทำให้คนเราอะค่ะมันมีวิธีคิดวิธีการตัดสินใจหรือว่าวิจารณญาณอะไรที่แตกต่างกันไปนะคะทำไมมันถึงเป็นปัจจัยที่ทำให้อัตราการเกิดเนี่ยมันลดลงไปมากขนาดนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ DINK แนวคิดของคนรุ่นใหม่ รักกันไปแบบไม่ต้องมีลูกค่ะ โดยเกรย์เบเกอร์นะคะ เขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันค่ะ เขามองว่าการศึกษานะคะที่สูงขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อมุมมองที่มีต่อการเตรียมความพร้อมในการมีลูกเนี่ยทำให้ต่างออกไปจากในอดีตมากนะคะ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนี่แหละค่ะ ทั้งในเรื่องของค่าดูแลต่างๆ การศึกษาเล่าเรียนนะคะ แล้วก็ยังไม่นับรวมไปถึงค่าใช้จ่ายทางอ้อมที่มองไม่เห็นด้วย อย่างเช่นพวกค่าเสียโอกาสในตอนที่จะต้องหยุดทำงานสำหรับการตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าพอคลอดออกมาแล้วเนี่ยก็จะต้องหมดเวลาไปกับการเลี้ยงดูด้วย ซึ่งว่ากันตรงๆนะคะ เอาจริงเนี่ยค่าเสียโอกาสหรือว่าไอ้ค่าเสียเวลาเนี่ยค่ะ ถึงแม้เนี่ยมันจะตีเป็นตัวเลขแบบเป๊ะๆไม่ได้เนาะ แต่ว่ามันก็ประเมินค่าไม่ได้เหมือนกันเนาะ นอกจากเรื่องพวกค่าใช้จ่ายเงินเงินทองทองหรือว่าค่าเสียโอกาสแบบนี้แล้วนะคะ ปัจจัยหลักอีกตัวนึงค่ะ ที่ทำให้คนเนี่ยมีลูกลดลงนะคะ ก็คือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในปี สองพันแปด นะคะ ซึ่งผลพวงจากเหตุการณ์ตอนโน้นเนาะก็คือคนเนี่ยเสียทรัพย์สินแล้วก็มีหนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ลงท้ายก็คือคนก็เลยเลือกที่จะไม่มีลูกเนาะเพื่อว่าจะตัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ อย่างคนรุ่นใหม่นะคะ โดยเฉพาะเลยเนี่ยอย่างคนรุ่น Generation สี่ นะคะ ก็เป็นกลุ่มที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกเลยนะคะ มีอยู่ราวๆสัก สองจุดห้า พันล้านคนนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีรายได้เติบโตเร็วที่สุดด้วย มากกว่า หนึ่งในสี่ ของคนกลุ่ม Generation C นี้นะคะ เขาก็มองว่าการใช้ชีวิตที่สบายทางการเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะ รองลงมาก็คือเป็นเรื่องของการมีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของหน้าที่การงานที่มั่นคงค่ะ นอกจากนั้นนะคะ กลุ่ม Gen Z เนี่ยเขาก็ยังมองว่าการมีลูกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญน้อยที่สุดด้วย เป็นที่มาของนิยามกลุ่ม DINK ที่พากล่าวไปตอนต้นนะคะ หรือว่า Dual Income No Kids ค่ะ ซึ่งก็หมายถึงคู่สามีภรรยานะคะ ที่เขานิยมการไม่มีลูก โดยเหตุผลหลักๆนะคะ ก็คือการมีความสุขนะคะ แล้วก็อยากมีชีวิตที่ยืดหยุ่น รองลงมาก็คือความกังวลค่ะ ด้านของเรื่องการเงิน แล้วก็การมีเวลาให้ตัวเองเนี่ย มันอาจจะน้อยลงไปค่ะ ทำไมทรัพยากรในการเลี้ยงดูลูกถึงถูกให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆนะคะ แล้วก็การเลี้ยงดูเด็กสักคนเนี่ย มันจะใช้เงินเยอะขนาดไหน ตามข้อมูลล่าสุดนะคะ ของสหรัฐอเมริกานะคะ กรมวิชาการเกษตรเนี่ย เขาบอกว่าคู่สามีภรรยาที่มีรายได้ปานกลางเนี่ย จะต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณนะคะ สองแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยสิบ ดอลลาร์ ยู เอส นะคะ หรือเท่ากับประมาณสัก แปดล้านนะคะ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบ บาท เพื่อเลี้ยงดูนะคะ ลูกสักคนเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ สิบแปด ปีจำนวน หนึ่ง คนค่ะ อันนี้แค่ หนึ่ง คนนะคะ ซึ่งยังไม่รวมกับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นอีกนะคะ หลังจากที่เด็กอายุ สิบแปด ปีค่ะ อย่างเช่น อ่า ถ้าเป็นตอนนั้นนะคะ บ้านเรา สิบแปด ปีเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องค่าเล่าเรียนนะคะ ค่าอาหาร ค่ากิจกรรมนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งให้จบมัธยมปลายเนี่ย ถ้าเป็นเมืองไทยนะคะ เมืองไทยของเราเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งล้านสามแสนแปดพันสี่ร้อย บาทต่อคน ฟังตัวเลขแบบนี้นะคะ ก็จริงๆก็ ก็ไม่ต้องสงสัยเนาะว่าทำไมคนรุ่นใหม่หรือว่าคู่รักรุ่นใหม่นะคะ หลายๆคู่เนี่ยถึง เอ่อ เลือกที่จะไม่มีลูกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบนะคะ ทางการเงิน แล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของเวลาอีกด้วยค่ะ นอกจากเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ มันยังมีเรื่องของเวลาด้วยค่ะ สำนักงานสถิติแรงงานของสหรัฐอเมริกานะคะ เขาประมาณการกันว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่มีลูกเนี่ยแล้วก็ เอ่อ หรือว่ามีเด็กในปกครองนะคะ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีค่ะ เขาจะต้องใช้เวลาในการเลี้ยงดูเด็กสักคนเนี่ยเฉลี่ย หนึ่งจุดสามหก ชั่วโมงต่อวันในการดูแลเนาะ อันนี้ สิบแปด ปีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า หก ปี ก็จะต้องเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ก็จะใช้เวลาโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สองจุดหนึ่งสี่ ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งเวลาที่เสียไปนะคะ ก็ทำให้แนวคิดการใช้ชีวิตแบบ DINK นะคะ หรือว่า Dual Income No Kids เนี่ยยิ่งเป็นที่ได้รับความนิยมยิ่งขึ้นในปัจจุบันด้วยค่ะ สรุปแล้วนะคะ ถ้าพายแยกเลยเนี่ย เป็นข้อดีกับข้อเสียเนี่ย ก็พอจะสรุปได้ว่าข้อดีของการเป็นคู่รักแบบ DINK นะคะ ก็คือ หนึ่ง เวลาว่างที่เยอะขึ้นค่ะ เพราะว่านอกเหนือจากการทำงานที่จะต้องรับผิดชอบแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะสามารถไปมีอิสระในการใช้ชีวิตอย่างอื่นได้ อย่างจะไปเข้าฟิตเนส ไปดูหนัง ไปทานข้าวนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมากังวลเรื่องจะต้องการกลับไปให้เวลาในการดูแลลูกๆนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ทำให้เขามีอิสรภาพทางการเงินที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าการแบกรับค่าเลี้ยงดูเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ต่อเนื่องกันเป็นเวลาหลายปีเลยถูกต้องไหมคะ กว่าจะ อ่า จบเรียนจบ กว่าจะเริ่มตั้งตัว กว่าจะเริ่มทำงานได้นะคะ ซึ่งเกือบครึ่งหนึ่งของครอบครัวในสหรัฐอเมริกานะคะ ด้วยสาเหตุที่จะต้องเอาเงินเนี่ยไปเลี้ยงดูบุตร ทำให้เขาเนี่ยไม่มีเงินออมเพื่อการเกษียณ นั่นก็เป็นเพราะสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากการต้องเลี้ยงดูลูกนี่แหละค่ะ อย่างที่สามนะคะ ข้อดีของการเป็นคู่รักแบบ DINK เนี่ยก็คือมันช่วยเพิ่มความคล่องตัวค่ะ ก็คือคู่รักที่ เอ่อ เขามีความสัมพันธ์กันอยู่สองคนเนาะ เขาก็ไม่มีเรื่องที่ต้องกังวล ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งกังวลนะคะ ในภาระของเรื่องลูกๆด้วย ส่วนข้อเสียนะคะของแนวคิดการเป็นคู่รักแบบ DINK นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือมีแนวโน้มค่ะที่จะใช้จ่ายเกินตัวนะคะ ก็เนาะไม่มีลูกให้ดูแลนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยคิดที่จะวางแผนค่ะ ว่าจะต้องมีความรับผิดชอบในการออมนะคะ เพื่อจะแบ่งเงินเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยไปใช้กับค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกเนาะ ทำให้เราเนี่ยเอาเงินไปใช้ในเรื่องอื่นๆแทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งนะคะ การ ทานอาหารนอกบ้านนะคะ หรือว่าการเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยเงินก็จะไปลงส่วนนี้เยอะกว่านะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะของข้อเสียนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของการขาดวิสัยทัศน์ในระยะยาวค่ะ ซึ่งก็เนาะพอไม่มีลูกนะคะ คู่รักก็อาจจะจ่ายเงินไปกับไลฟ์สไตล์นะคะ แบบที่เขาต้องการจนลืมที่จะวางแผนเงินสำหรับการใช้ในยามเกษียณ หรือว่าการวางแผนเงินเพื่ออนาคตของเขาก็ได้นะคะ คุณผู้ฟังคิดว่ากลุ่มคู่รัก DINK เนี่ยเขาคาดหวังอะไรจากชีวิตคะ ทำไมเขาถึงเลือกวิถีชีวิตแบบที่ไม่มีลูก ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่เท่าที่เราดูจากงานวิจัยหลายๆที่มาเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลุ่มคู่รัก DINK เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนใน Generation C ถูกไหม ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะมองว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีชีวิตร่ำรวยเนาะ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีรายได้เติบโตสูงที่สุดใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็จะใช้เงินอันนั้นน่ะที่ได้มาจากรายได้ของเขาเนี่ยอย่างสุรุ่ยสุร่าย อันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะคิดอยู่เนาะ แต่ว่าความเป็นจริงค่ะ มันมีผลสำรวจกลับมานะคะ แล้วก็พบว่าคน Gen Z ส่วนใหญ่ค่ะ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินไปกับการซื้อบ้านหรือที่อยู่อาศัย ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีถูกต้องไหมคะ แล้วก็อีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาเลือกที่จะใช้เวลาไปกับการเดินทางนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของการซื้อของให้คนในครอบครัว รวมไปถึงการลงทุนเรื่องสุขภาพ เหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องยอมรับกันเนาะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เราปฏิเสธไม่ได้นะคะแม้ว่าการมีลูกนะคะจะดูเป็นขั้นตอนที่สมบูรณ์แบบสำหรับคู่รักที่วาดฝันไว้ในยุคก่อนๆค่ะ แต่ว่าการแสวงหาวิถีชีวิตของคนที่เป็น DINK สำหรับ Generation Z หรือคนรุ่นต่อๆไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คาดหวังในแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว และนั่นนะคะก็อาจทำให้พวกเขาเนี่ยค้นพบคำตอบในชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นได้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้พาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้